สวัสดีค่ะ เปา เปาวลี พรพิมลนะคะ การที่จะเป็น Idol ได้นะ มันก็ต้องมีพรแสวงที่แต่ละคนน่ะ ซ้อมมาหรือว่าเรียนรู้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Idol ยุคเก่าๆ Idol ยุคใหม่นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ต้องมีอะไรที่เป็นแบบฉบับของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับ ทุกๆคนได้ติดตามกัน แล้วก็ได้เป็นตัวอย่างกันนะคะ ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเองเพราะว่าน้องๆนะคะเปาก็ได้ติดตามมาตั้งแต่รอบออดิชั่นเลยนะคะ รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้เก่งมากๆ แล้วก็มีความสามารถแบบรอบด้านเลย นอกจากร้องเพลงแล้วการแสดงแล้ว เล่นดนตรีอะไรเงี้ย dance เนี่ยน้องๆแบบเก่งมากๆเลย แล้วก็วันนี้พอได้มาซ้อมนะคะ ก็รู้สึกว่าน้องๆเต็มที่มากทำให้โชว์เนี่ยมันเป็นแบบลูกทุ่งแนวใหม่นะก็เป็นเต่างอยเวอร์ชั่น 2021 นะคะ ล้ำมากๆเลยยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามเต่างอยเวอร์ชั่นน้องๆด้วยค่ะ เด็ดไม่เด็ดก็ต้องไปดูกันเอาเอง
นี
ไม่อยาก spoil นะคะ
่
บ๊ายบาย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย